เขาถือสองสัญชาติฮะทั้งมาเลเซียและก็ประเทศไทยนะครับถือสองสัญชาติก็คือเคยก่อคดีในมาเลเซียหลายคดี และเคยถูกจำคุกในมาเลเซีย แล้วก็ก่อเหตุในพื้นที่ภาคเก้าหลายคดีนะครับก็ถูกจำคุกเช่นกันขณะนี้ก็สั่งให้ทางภาคเก้าตรวจสอบแล้ว ว่าศาลสั่งจำคุกแล้วออกมาเมื่อไหร่อย่างไรก่อเหตุเมื่อไหร่ เราจะมีการฟ้องเพิ่มเทิดทุกราย แล้วก็มีการขยายผลถึงว่าร่วมผู้ร่วมกระบวนการแก๊งนี้เขาเรียกว่าแก๊งศูนย์สี่ผมถามว่าทำไมแก๊งศูนย์สี่แต่ก่อนเขาก่อเหตุด้วยสี่คนนะครับ เหมือนแก๊งสี่คิงนะครับ อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยบอกกระทำผิดมาแต่อายุสิบเจ็ดขณะนี้หกสิบสองยังไม่สำนึกบาปอีกนะครับ อันนี้เมื่อสักครู่ได้เขาพูดกันตรงๆต่อหน้าทีมงานผมทั้งหมดนะครับ
แต่คราวนี้ไอ้การที่เขาเคยก่อเหตุในต่างประเทศก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่ก่อเหตุในภาคเก้าเนี่ยคำถามก็คือว่าเขาเป็นคนสองสัญชาติแล้วมีการผลักดันจากตมไปไหม
ถูกต้องฮะแล้วขึ้นแบ็คลิสต์ผลักดันจากสำนักงานขณะนี้ผมได้สั่งการไปยังผู้จัดการตรวจคนเข้าเมืองและผู้การตมหกนะครับให้ตรวจสอบโดยละเอียดว่าบุคคลพวกนี้ผลักดันไปเมื่อไหร่ช่องทางไหนขึ้นแบ็คลิสต์ตามสั่งการผบตรหรือไม่เมื่อขึ้นแบ็คลิสต์แล้วเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่ยังไงแต่เมื่อสักครู่ซักถามบอกเข้ามาช่องทางธรรมชาติแต่เราไม่เราก็ยังไม่เชื่อใจก็จะมีการตรวจสอบเมื่อสักครู่ผมได้สั่งการผู้การตรวจคนเข้าเมืองหกให้ตรวจสอบโดยละเอียดเรื่องนี้
แล้วเขาติดคุกกี่ปีเขาก่อเหตุที่ภาคเก้าเขาตั้งแต่วันไหน
อ่ามันมีตั้งสามสามปีฮะตั้งแต่ปีห้าเจ็ดฆ่าฆ่าสองศพแล้วปีหกศูนย์ชิงทองแล้วปีหกแปดนี้ชิงทองอีก
ไอ้
ก็ศาลตัดสินจำคุกทุกคดี
ไอ้ไอ้ห้าเจ็ดกับหกศูนย์น่ะติดคุกกี่ปี
เราขยายบทเบื้องต้นเนี่ยศาลสั่งจำคุกยี่สิบปีแปดเดือนแต่ติดจริงกี่ปีอยู่ระหว่างการให้ทางผู้กำกับหาดใหญ่ตรวจสอบทั้งหมดว่าคดีได้ได้อยู่ในชั้นไหนอุทธรณ์ฎีกาหรือไม่อย่างไรหรือว่าคดีสิ้นสุดแล้วทุกคดีขณะนี้เราขอสั่งให้ตรวจสอบหมดแล้ว
สุดท้ายแล้วคือเขาออกมาคำถามคือเขาออกมาเนี่ยแล้วตมมันมีการผลักดันไหม
มีผลักดันออกไปแล้วฮะขึ้นแบ็คลิสต์ไปแล้วเบื้องต้นนะฮะแต่ผมสั่งไปแล้วให้ตรวจสอบโดยละเอียดว่าผลักดันเมื่อไหร่ช่องทางไหนนะครับแล้วขึ้นแบ็คลิสต์แล้วเข้ามาเมืองไทยได้อย่างไรอันนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบถ้ามีการบกพร่องตรงไหนเนี่ยท่านผบตรสั่งเลยว่าเราต้องดำเนินการทั้งอาญาและวินัยแต่เบื้องต้นเนี่ยผมผมได้ซักถามเมื่อสักครู่ว่าเขามาช่างช่องทางธรรมชาติแต่อย่างไรก็ตามจะมีการตรวจสอบโดยละเอียดฮะ
แต่การเข้ามาช่องทางธรรมชาติก็ถือว่าเป็นความบกพร่องของฝ่ายความมั่นคง
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบฮะว่าเป็นหน่วยไหนบกพร่องอันนี้เราเราต้องขอเวลาตรวจสอบว่าเข้ามาทางช่องปกติหรือธรรมชาติแต่นี่คือคำให้การของผู้ต้องหาเราต้องตรวจสอบก่อนนะฮะโอเคนะ
และในส่วนที่มีบัตรประชาชนจำนวนมากอ่ะอ่ามันเป็นบัตรประชาชนอะไร
ก็เป็นของของไทยฮะเราอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเมื่อวานนี้มีทางฝ่ายปลัดปกฝ่ายปกครองมาร่วมประชุมที่หาดใหญ่ด้วยผมได้มอบโจทย์นี้ให้ไปแล้วให้ตรวจสอบด้วยว่าการเป็นการสวมสิทธิ์หรือว่าเป็นการทำปลอม ตอนนี้เราส่งตรวจทั้ง พิสูจน์หลักฐานเก้าและให้ทางกรมการปกครองขับเคลื่อนต่อเรื่องนี้
ดูเหมือนว่าฝ่ายความมั่นคงเราจะหละหลวมในเรื่องของการที่
ไม่ฮะไม่ฮะฝ่ายความมั่นคงทำงานเต็มที่แต่คนที่มันคิดจะทำผิดทำชั่วเนี่ยมันก็หาช่องทางขณะนี้เทคโนโลยีมันสูงแต่อย่างไรก็ตามขอเวลาทางทางทางเราตรวจสอบในละเอียดว่าบัตรที่เขาถือเนี่ยเป็นบัตรของหน่วยงานไหนหรือเป็นการทำขึ้นมาเองนะครับทำที่ไหนวันผมมอบโจทย์ให้ภาคเก้ามาแล้ววันนี้รองผู้จัดการภาคเก้าสองท่านผู้การศูนย์สืบรองผู้การศูนย์สืบรับโจทย์ผมไปแล้วฮะเดี๋ยวต้องตอบคำถามผมตรงนี้
แล้วมากรุงเทพมาทำไม
ก็เขามาหาลูกฮะมาหาลูกเขา
อ่ะทำไมอ่ะทำไมเขามาหาลูกเขาติดต่อกันยังไงปล้นเสร็จ
อ่าอันนี้เป็นอยู่ในทางการสืบสวน
ปล้นเสร็จแล้วติดต่อลูกเพื่อให้มารับโจรหรือว่ามารับทอง
อ่า อ่าอันนี้อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะอยู่ในสำนวนสอบสวนนะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ตำรวจเราจับได้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่ะ
ผมเรียนเลยนะว่ามันหนีไปไหนไม่ได้ในในราชอาณาจักรไทย นอกราชอาณาจักรไทยเราก็จะไล่ล่า นะบอกตรงๆเลยนะครับวันนี้ในยุคท่านผบ.ธิติรัตน์เนี่ยท่านสั่งชัดเจนว่า ต้องทำงานเชิงรุกเป็นตำรวจมืออาชีพ
ของกลางได้ครบไหม?